สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้ยุก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ยุจะให้ทั้งสองเคล็ดลับด้วยกันนะคะ ก็คือการต้มมะระยังไงไม่ให้ขมนะคะ อย่างแรกนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือคั่วพริกยังไงไม่ให้ฉุนจัดนะคะ เรามาดูวิธีแรกก่อนนะคะทำยังไงไม่ให้มะระขมปี๋เวลาเราประกอบอาหารนะคะมะระมักจะมีรสขมตามธรรมชาตินะคะ อยู่คนหนึ่งที่ไม่ชอบทานมะระนะคะ เพราะว่าเราคิดว่ามันขมไง แต่บางทีเราไปเจอคนที่เขาทำแบบไม่ขมเออก็กินได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้มะระที่มันขมเกินไปเนี่ยมาทำอาหารมันก็อาจจะทำให้รสชาติมันเสียเนาะ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้อาหารรสชาติที่ดีนะคะทำจากมะระเนี่ยนะคะ ก็ต้องนำมะระมาคลุกเคล้ากับเกลือนะคะ พักทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นจึงค่อยๆขยำแล้วก็ ล้างน้ำเอาเกลือออกนะคะ ความขมก็จะลดลงนะคะ ความขมก็จะไม่ขมปี๋นะคะ คุณก็สามารถที่จะทำมะระในแบบที่มีรสชาติดีแล้วก็ขมกำลังดีได้นะคะ ส่วนที่สองนะคะ การคั่วพริกยังไงไม่ให้ฉุนจัด ในปกติถ้าเกิดว่ายุกลับเมืองไทยเนี่ยเนาะก็พ่อนี่แหละก็จะเป็นคนที่คั่วพริกป่นให้นะคะ แต่เราก็เห็นพ่อจามไงเห็นแบบโอ้ยก็ไอมากเลยนะ แล้วก็สงสารเนาะก็เลยตัดสินใจว่าไม่ให้พ่อทำแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคั่วที่สวีเดนเองนะคะ แต่ก็ฉุนเองเหมือนกันนะค่ะวิธีในการทำยังไงไม่ให้เวลาเราคั่วพริกเนี่ยมันฉุนไหม ก็ต้องทำแบบนี้นะคะคั่วพริกยังไง ไม่ให้ส่งกลิ่นรบกวนชาวบ้านนั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาคั่วทีนี่กลิ่นมันไปทั่วเลยนะ <laughs> แล้วก็ จะทำให้พริกเนี่ยวิธีนี้จะทำให้พริกของเราเนี่ยหน้าตาดีนะคะ ก็จะมีวิธีหนึ่งให้เราเนี่ยนะคะนำเศษผ้าสะอาดๆชุบน้ำมันหมูนะคะ ชุบน้ำมันหมูและทากระทะแบนๆนะคะ ให้ทั่วเลยนะทาคือเหมือนทาก้นกระทะนั่นเองนะคะ น้ำมันจะช่วยไม่ให้พริกไหม้นะคะ แล้วก็ อย่างที่สองนะคะนำกระทะตั้ง ไฟอ่อนๆนะคะ ถึงปานกลางนะคะ จากนั้นก็นำพริกแห้งลงไปคั่วนะคะ คั่วจนกลิ่นหอมแล้วก็นำขึ้นนะคะ วิธีนี้จะทำให้พริกเนี่ยไม่ค่อยฉุนนะคะ แล้วก็ผิวด้านนอกของพริกเนี่ยก็จะมีสีมันวาวน่ากินนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็สองวิธีที่ฝากให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับ ซับสไครบ์แล้วก็กดกระดิ่งคอยติดตามด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ